สบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เอฟซีเบิร์ดสู่ขู่สู่คนทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ทางต่างประเทศน้ำเนาะเมื่อนี่ก็มาพบมาพ่อกับซาวอิทมาละคือเก่าเนาะพี่น้องเมื่อนี่ก็สาาอิทไปน้ำงวังวงัวเถิกเนาะมันมีงวัวแม่เข้ามาแหลกกายอยู่ในนาเทียงอะไรงัวเถิกแล้วแหล่น,น้ำสาอิทก,ก็สิไปน้ำเอางวัวเนาะเข้าบ้านนักอ้อยพี่แหละพ่อของสาอิทกะ ขึ้นหลดมาตามหลังเนาะบ้านาก,ก,ก้อยครับนะของสะอิดกระห่างกันลายเติบพี่นอ้องเป็นกิโลกวก่าพุุนเลยเนาะสะอิดหย่างไปเมื่อยตอนนี้นะหย่างมาไกลเติบเลยไกลชิ้อดนะก,ก้อยเลยเนาะพี่นอ้องงัวเถิกกระแล,งก,ลงก่อนเนาะฮะม,มันดึงกี่เนี้เกลือ เจ็บมือเลยมือเขาจนอยากขาดโอ้ม,มันเทิร์นห้องมันแห้งหนึ่งวันสิจูงมันขึ้นรถไล่เลยขึ้นรถกระพอบเนาะ ทเทิกแหลนน้ำงัวแม่น้องพี่น้องเสีิดกระปอกะเขามาเอามันไปน้ำงัวเขามาชาวบูบ้าดเมื่อก็ง่าอายุน้องพ่อก็หุ่จักแหล่นเมื่อน่าตัวเองเส่เส ชุดเส้นทางพุ๊เลยพี่นอนจหญที่ฮอดนาซาอีกเนาะรักปลายแล้วเนาะพ่ออันนี้สองพุ๊เลยสองนะห้ามคิดว่ารักเรียวสองรักเนาะไปเลยอย่างข้ากับได้ขึ้นรถ ลงมาบันนี้ลงตรงอาความนมันนั่ตอนนี้งัวกันยางซาเลยเนาะเสอ,อิดก,กัลงแต่รดเลยกะสีย่างขอ่อยยางเมื่อน้ำลังงัวนีนะ่มันบ่ห้จับจับเมื่อกี้นี่เอาเสื้อเกี่ยวเส่มือมันดึงเกือบมือขาดเนาะพี่น้องมีแต่ห้อยเสือกแดงเลยอยู่ในมือนี่เจ็บ Nhàm hủ cả hủ, hủ. Nhà hoa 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 nó hoa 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 nó hoa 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 นำงัวเถิกงัวเถิกแหลนน้นำงัวแม่เนาะกี้นี่กะลุงแหลนมานำ้ำลุงปลูเถียงใกล้ๆก,กับเถียงนาของเชอิดนั่นแหละเป็นแหลนบนนทัทันงัวเนาะพเท่าแต่เพิ่นกะเห็นเชอิดมาเพิ่นก็เลยกลับเมื่อเชอิดกะมากับพ่บอวันนี้ อย่างต่รุนเลยเมือม่อดิเมือ่อาเเมื่อรอดขอของสาอิทกับเมื่อก่อนเนาะคือโหลดอีห้างรถลดประจำโหลดประจำตำแหน่งของสาอิทเนาะ รถที่าอิตไชขึ้นเมื่อบ้านในแต่ละเมื้ออีหางขู่ใจไปไปเมื่อใกล้ชนะิดหน้าสวิตเลยเนาะพี่นอ้อง ชุดทางนี่กเพอได้หอดเลยสองกิโลเนาะนอนหายนอนนาเลียงงวัวอยู่ตามป่าตามโคเลย เสียงเขาตอกเทียงชิตื่นชิป,ป๊บอีกเลยเนาะอย่าแหลนได้แหลนมาได้ทันได้เมื่อยเจ็บบิดมือเสือกหัดนี่อันนี้กะนาลูงเนาะกใกล้กับนาของซาอิทนี่แหละ อยู่นะเพื่อนเพื่อนกระปูกมันเนาะพี่น้องอันนี้คือสวนมันของเพื่อนนี่เพื่อนก็นอนนาประจำสวนลายกะมีแต่คนออกอยู่ห่างอยู่นะาเนาะมันสะดวกสบายอยู่นะคกะฟผ้าก็มีใส เงียบสงบอยู่ป่าแบบหากินตามธรมรมชาตินะยามพลตกมันสุ่มเห็ดออกกับหากินหากเฮ็ดหายยังไฝไประสัน่นตื่นอีกแล้วสิตื่นยังกระดกกระโดด นี่นาอพี่น้องอันนี้กระท้างเขาบ้านนากอยเนาะบ้านนากอยบ้านนนุนชำลานกะห่างจากหน้าของสาวอิตประมาณสองกิโลเนาะทาอานสวิตบอกว่ากิโลเดียวกบับพวหู้น้องบอดพาไปถามพ่อพ่อบอกว่าประมาณสองกิโลเนาะสาวิตย่างแต่หน้าจนหอนบ้านนากอยสุดเส้นทางนี่สุดเส้นทางนี่กะ โค้งน้อยหนึ่งกะสีฮอดบ้านนะกอยเลี้ยจนพอเห็นเนาะพี่น้องไก่แห้งอะไรพอของสอิดขึ้นหลดเมื่อก่อนป้านนี่กะฮอดแหละเนาะสะอิดเอางวามึงน้ำหลัง ่ากระพอน้ายเขาใกล้คันเขาไปใกล้กับชิเล่นปุ๊บใจขึ้นแหล่นน้ำผู้สาวงอกระไรเสียงหงอผู้บ่าวใหญ่เอ้แหล่นน้ำผู้สาว คันบ่มีงัวแม่มากะ่ะมัดกับบได้ดื้อเนาะพี่น้องไปเลี้ยงไปยังก็ดิ่นได้รูปได้รูปหัวรูปยังมันก็ได้แต่ถ้ามันมีงัวแม่มากแบบนี้กะเข้าใกล้บได้เนาะใจบ่ดีออกมาออกมาแต่ป่านะอ้เจ็บมือเลยจมื่นดึงแหงมีแตะขอคลองเสื่อง กือบมือขาดแหล่ขี้ลายเยเพิ่นใหญ่กว่าหมูเนาะอยู่ในคอกมีงาเซกสามเถกอะพิ่นนี้ใหญ่กว่าหมูตัวอื่นกะเห็นงวแม่กะโบก้าแหลนไปน้ำดอกคมผูเจ้าห้องใสูุ่เจ้าหายกะหยุดเนาะ ได้เพิ่น,นเพื่อนเพื่อนใหญ่กระสิเก่งแน่แลบยบอย่านอย่าเข้าป่าได้ขี้ข้านไปน้ำได้มาสิจับเสื้อหยุดไปเมื่อเที่ยงเฮามามามาอย่าดื้อ บอกก็เอาเสื้อเกียวใส่มือเนาะยันมือขาดหลาบต่เมื่อกี้นี่มือหมู่ถ่าอยู่นะผู้ป้ายเป็นบ้าลายรหาแหล่งน้ำพุนันทุนิงอยู่เฮ้ยเฮ้ยทางอย่างตามทางอย่างตามทาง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 อย่างตามทางไว้ไว้ ผู้เมื่อน้าเฮาผู้ใหญ่เนาะพี่น้องลังแอนเพียงเลยตื่นลุกไปย่างเมือ่อใหญ่าขาพ่นี่แต่สีนน่เนาะเป็นซันเป็นซันหนอกก็เริ่มขึ้นเลยโอ้ยเนาะย่างเิด ปีกายเนี่ยค่ะจูงเขาไปเลี้ยงอยู่หน้าไนเอาไปทอมใส่หญ้าแถวคันนาเนาะพี่น้องสามเถือกะจูงง่ายง่ายตัวนี้นะชีหูจักวความกูหมกให้หย่างตามทางให้มันอย่างก่อนไปไปเมื่อเมืม่อมาชีพายย่างก่อนชะดมกลิ่นงวัวแม่เนาะอยากนำไปอีกเลย ไปเมื่อนอนนะฮะมาไว้ตะเวนกำลังสีตกเนาะตอนนี้ก็ประมาณห้าหกโมงเลยเองเนาะพี่น้องห้าโมงหกโมงตะเวนงามแท้ๆมามาทำน้อยอย่างก่อน หูวจ้ากบนาทำค่ะไปเบิง้งที่ไปบ่อยักตีนี่ผู้หมูถ่ายอยู่ในช้าะผูกขับไปหูวจัากทางไปกับหูจัากทางมาเนี่ย ตอนนี้ก็มาห่อนนะเนาะพี่น้องผู้พ่อของซาอิดก,ก็ยืนถ่าอยู่ประตูคอกเนาะเพื่อเอางดเทิกเข่าก่อนแลยสองตัวถ่าเอาตัวนี้เข่าอีกิไปคิไปเข่าคอ,อก ตอนนี้สอิ์ก็เอาัวามาฮอดแรงแล้วเนาะพี่น้องพอสไอิ์ก็เอาเขาไปผูกโ่แรงไปแหละสามตัวสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงสำนีถามมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สไอิ์มาลาในเด้อสุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำหวั่าสบายดี